ทำไมเมื่อสักครู่นี้พอถามถึงเรื่องของแบบ ความรักกับกับทอมในโรงเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยถึงใช้คำว่าเกือบเผลอใจ
อ๋อ ก็คือพอช่วงม หก ใช่ไหมคะ ก็จะต้องมีเรียนติวพิเศษ แล้วมีโอกาสได้ออกจากหอโดยที่แบบว่า
อ่าฮะ
แบบให้ให้ให้แม่เพื่อนเนี่ยมาเซ็นออกให้หน่อย แบบจะต้องไปเรียนพิเศษจริงๆค่ะอะไรเงี้ย เราก็ไปเรียนพิเศษจริงๆนะ แต่ว่าดันไปเจอแบบว่าผู้ชายที่ติวที่ติวด้วย เจอผู้ชายแล้วครั้งแรกหนูแบบอืมแบบตื่นเต้นอ่ะอุ๊ยยังไงยังไงทำตัวไม่ถูก
คือคือคือเป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะแบบเพื่อนที่เรียนที่ติวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็
อ่าฮะ อืม
ค่ะ
แบบว่า เออคือเขาเป็นเด็กนอกมาเพิ่งจบอะไรเงี้ยแต่เขาแบบครอบครัวเขาดีรู้เลยว่าแบบถูกเลี้ยงมาแบบพาคบพาคบพาคบพางบ
ประคบประหงม
ประคบประคบพางบมันยากอะไรคะเมื่อกี้มันยากอะไรคะงงมาก ใช่ก็คือเหมือนแบบผู้ชายอะค่ะ พาแบบไปเปิดโลก พาขึ้นแม้กระทั่ง บี ที เอส
ก็คือเดี๋ยวกันนะใจเย็นมีผู้ชายมาจีบ
ขึ้น ผู้ชายไปจีบ
แล้วหนูก็แบบเป็นแฟนเข้ามาเป็นแฟน
ยังค่ะก็คุยคุยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเจอมีมีโอกาสเจอน้อยไงคะก็ได้แค่คุยคุย
คุยคุยเฉยๆอ่าแต่ว่าเขาก็พาไป ไปดู บี ที เอส ว่ามันเป็นยังไงยังไม่เคยขึ้น บี ที เอส เองอย่างเงี้ยหรอ
คือแบบจะพูดว่าพาไปดู บี ที เอส ก็เกินไปเพราะว่าแบบเราก็อยู่โรงเรียนในในกรุงเทพแต่ว่าก็แบบรู้แต่แบบขึ้นไม่เป็นก็ได้แค่แบบเฮ้ยกลัวแบบไม่รู้จะขึ้นยังไงแบบมันต้องอะไรหรอมีอะไรหรือเปล่าแบบต้องดูคนอื่นทำก็รู้สึกกลัวเขาพาเราขึ้นใช่
อ่าอ่าอ่า อืม
ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกก็
เปิดโลกเปิดโลก
ตื่น
แบบตายายดูแลมา
ระหว่างตื่นเต้นกับ บีที เอส กับตื่นเต้นกับผู้ชายตื่นเต้นกับอะไรมากกว่ากัน
ทุกก็เหมือนไปพร้อมๆกันนะคะแบบว้าวคุณมีอะไรเปิดโลกให้เราเสมอเลยมีอะไรอีกไหมน่าอะไรอย่างเงี้ยมันตื่นเต้นไงคะ ใช่ บี ที เอส แล้วอะไรอีกไปไหนไปสยามแล้วหุ้ยสยามร้อนเป็นอย่างนี้แบบพารากอน
สยามร้อน
สยามร้อน
ใช
สยามร้อนเป็นอย่าง
คือ
่
นี้
ต้องเข้าใจว่าน้องเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในกรอบมาโดยตลอด ซึ่งคุณตาคุณยายประกบมาโดยตลอด
ใช่
และพอเข้ามากรุงเทพปั๊บ คือต้องจับอยู่โรงเรียนประจำ เพราะฉะนั้นข้างนอกมันเลยเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์กับชีวิตมาก ในความตื่นเต้นทุกความตื่นเต้น
ถูกต้อง ใช่
และได้คบกับคนคนนี้ไหมคะ
ครบสิคะเพราะว่ามันตื่นเต้นแบบว่าอยากตื่นเต้นต่อไป ใช่ค่ะ
ก็เลยเป็นแฟน
เพราะฉะนั้นอันนั้นถือว่าเป็นแฟนคนแรกในชีวิต
คนแรกในชีวิตเลยค่ะ
แล้วความรักดำเนินต่อไปยังไงก็พอ ช่วงนั้นเป็นช่วงม หกเขาก็ต้องม
ใช่
หกเหมือนกันถูกไหมถึงเรียนติวด้วยกัน
ใช่ค่ะ ใช่มหาลัยก็ยังดีที่คนนี้เขาก็รักเรียนไปมหาลัยเอ่อมหิดลอินเตอร์เราก็ตั้งใจเป็นเด็กไทยนะคะ ตั้งใจอ่านภาษาอังกฤษท่องศัพท์เข้าที่เดียวกันค่ะเราต้องตามผู้ชายอยู่แล้ว
เข้าที่เดียวกันไหมเข้าที่เดียวกัน
เออเออดีมากแรงบันดาลใจที่ดีนะคะ
แรงแรงใจที่ดีแต่ก็บอกกับพ่อว่านี่ไงก็ได้เนี่ยเห็นนะเข้าได้แล้วมหิดลอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเป็นเด็กไทยเนี่ยไม่ได้ไปเรียนนอกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออเออ
ค่ะ
ใช่ค่ะก็ก็ทำตามฝันก็คือไปเรียนตามผู้ชาย
คุณตา
ก็แสดงว่าผู้ชายคนนี้ก็ต้องก็ต้องดีนะเขาก็
เขาก็
อ่าฮะ
เขาก็ตั้งใจเรียนก็เป็นคนดี
ดีค่ะ เขาดีค่ะแล้วแบบคือเขาเป็นคนดีมากมากถึงมากที่สุดแบบแล้วเราตัวเราค่ะเอาแต่ใจมาก
อืม
มากแบบถึงขั้นแบบเอะอะ ไม่พอใจอะไรก็คือเลิกเพราะเราคิดอยู่เสมอว่าตายายเรารักเรามาดูแลเรามาดีขนาดเนี้ยเนี่ยเรายอมเป็นแฟนแกนี่แกต้องแบบเฮ้ย appreciate นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แบบมารับหน่อยแล้วเข้าเข้าในซอยบ้านประตูน้ำคือแบบเขาเรียกว่าซอยนรกซอยแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรซอยปราบเซียน
อ๋อที่มันบอกว่าสวนกันไม่ได้แล้วค่ะมันรถมันเข้าไปแล้วก็ดูติดติดเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้ คนก็คือเดินเบียดคือแบบคนก็คือถูรถไปด้วยเลยอ่ะแบบว่ามันไม่มีช่องเลยอ่ะคือรถขยับแต่บอกว่าเธอเดินออกมาไม่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเธอเดินออกมานิดเดียวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ไม่มารับหรองั้นก็เลิกกันไปเลย
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ อือหือ
อะไรอย่างงี้แบบรุนแรงมากเป็นเด็กที่เอาแต่ใจทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ใช่เรื่องกินก็จุกจิกอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาก็ยอม
เขายอมยอมหมดทุกอย่างค่ะ
ค่ะนอกเหนือจากการที่เขาต้องเอาใจคือในขณะที่หนูก็เอาแต่ใจสุดบางทีก็ไม่ให้เกียรติเขาด้วยในบางครั้ง
ทุกเรื่องก็คือพูดจาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนเขาก็อยู่เราแบบอยากจะว่าเขาอยากจะอะไรอย่างงี้ก็ทำต่อหน้าเลยทำต่อหน้าเพื่อนเขาเลยเพราะเรารู้สึกว่าแบบยังไงก็ไม่ยังไงเขาก็ไม่ได้เลิกกับเราแน่นอน
เช่น
อืม
เฮ้ยทำไมโง่แบบเนี้ยอะไรอย่างนี้เลย
โอ้โห
<laughs>
คือด้วยความตอนนั้นเราก็เด็กด้วยแล้วแบบเจอแบบไม่ได้ไม่ได้เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มีสังคม
พูดต่อหน้าคนอื่น
เพื่อนเพื่อนเขาเลยค่ะทำไมโง่อย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วหน้าเตหน้าตาไปเหมือนนางร้ายละครเลยค่ะ
อืม
ทำไมโง่แบบเนี้ย
เออเออเออจริงดูดูดูเหมือนเล่นละคร
แล้วแล้วแล้ว แล้ว
ทั้งที่เขาสอนขึ้น
อยู่จริง
บี ที เอส นะคะ
ค่ะหนูไม่กตัญญูเลยอ่ะลูก
หนูก็แบบ
<laughs> เจนนี่ต้องกตัญญูนิดนึง
แล้วจริงๆนะณตอนนั้นเรารู้สึกไหมว่าแบบเราเป็นคนแบบเอาแต่ใจตัวเองเรานิสัยไม่ดีเราแรงเราเหวี่ยงเราวีนรู้ตัวไหมว่าเป็นแบบนั้น
ก็รู้ค่ะแต่ว่าเรามีคติในใจว่าตายายเลี้ยงเรามาดีมากเพราะฉะนั้นคนที่จะมาเป็นแฟนแล้วดูแลเราได้ต้องดีให้เหมือนตายายแค่นั้นเลยก็คือ
ก็แต่เขาก็ไม่ใช่ไม่ดีเนาะ
ไม่แต่ว่า แต่ว่าการการที่เขาต้องดีกับเราไม่ได้แปลว่าเราต้องไม่ดีกับเขานี่
หนูรู้ค่ะแต่ก็ก็ยังไงเขาก็คบเราอยู่ดียังไงก็คือก็ไม่เห็นเลิกเลยไม่ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดเลยก็ไม่คือเหมือนมันยังไม่เจอบทเรียนด้วยอะไรด้วยคือหนูตอนนั้นก็เด็กด้วยอะค่ะก็เลยแบบ
อืม
เพื่อนห้ามบ้างไหมห้ามไหม
ทักค่ะแบบทำไมอะสงสารเขาอย่าพูดแบบนั้นกับเขาเลยก็คือพูดพูดดีนะคะแบบว่าพูดกับเจนดีๆแบบเออมันดูไม่ให้เกียรตินะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เตือนเรื่องของมันนี่เป็นไรอย่างนี้เลยค่ะแบบไม่นิสัยไม่ดีมากๆใช่ค่ะเป็นของตายของเล่นอยู่ในลูกแบบเหมือนลูกไก่ในกำมือ
อืม เพราะตอนนั้นหนูรู้สึกว่าเขาเป็นของตายของหนูอยู่แล้วแหละ นี่
นี
นี่อุตส่าห์แบบตามเขาไปเรียนถึงในนั้นแล้วนะคะ
่
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่สุดท้ายก็จับได้เหมือนกันว่าเขาแบบเฮ้ยแอบนอกใจ
ค่ะ
อ่า
อืม
เขามีแบบวอกแวกเพราะเขาแบบไปเที่ยวผับนู่นนี่นั่นแต่เราก็แบบเป็นยังสายเคยชินก็คือแบบว่ากลับบ้านดึกสุดก็คือแบบว่าสามทุ่มแบบดูหนังจบแล้วอะไรเงี้ยต้องรีบกลับบ้านอะไรเงี้ยเพราะบ้านเป็นคนจีนเพราะว่าไม่ได้อยู่หอแล้วอยู่มหาลัยใช่ไหมคะก็ก็คือแบบอันนี้คือสี่ทุ่มก็นอนแล้วอะไรเงี้ยก็คือแบบเขาไปเที่ยวเอ่อเที่ยวผับนู่นนี่เพราะอายุถึงแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็แบบเออเหมือนจับได้ว่าตอนนั้นจำได้เลยกำลังเดินทางไปพารากอนแล้วแบบมีมีมีโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเพื่อนชื่อมาร์คเป็นภาษาอังกฤษมาร์คแล้วก็เลยนี่ก็นะใครอะ บอกว่าเพื่อน แล้วนี่ก็เลยบอกว่าคบกันมาสองปีไม่เห็นรู้จักเพื่อนชื่อมาร์กเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูอึกอักอะไรอย่างเงี้ยอย่าคิดว่าไม่รู้นะแล้วก็แบบใช้แบบ
อืม อืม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 
จิตวิทยาถามไปอะไรอย่างเงี้ยสรุปใคร
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยพูดมาแล้วทำไมไม่รับรับสิไม่งั้นโทรกลับนะเขาก็มาสารภาพว่าผู้แบบเป็นผู้หญิงที่เจอในผับชื่อมาลิเปลี่ยนตัว I เป็นตัว K เป็นมาร์ค
อืมซึ่งจริงๆแล้วแปลว่าหนึ่งหนูก็คือแค่ยิงธนูเหวี่ยงๆเผื่อว่าเธออาจจะแบบว่า
ใช่
คว้ามันแล้วก็จ้วงตัวเองอืม
เพื่อจะหลุด
ใช่ค่ะ
แล้วหนูตกใจไหมคะว่าเฮ้ยคนที่เราคิดว่าเป็นของตายของเราเราจะทำอะไร
อืม
ช็อก
ใส่เขาก็ได้มานอกใจ
หนูก็เลยโมโหมากตอนนั้นขึ้น บี ที เอส กำลังเด็ก
คือ บี ที เอส อีกแล้ว
ตบหน้าเวทีนึงเลยแบบเล่นใหญ่มาก
เรื่องมะลิเนี่ยเหรอ
ใช่
หนูตบเขาตรงไหน
กลาง บี ที เอส เลยค่ะคนก็เห็นเต็มไปหมดตบหน้าเลยค่ะ
ตบหน้าเลยเหรอ เฮ้ยมันเป็นเรื่องใหญ่นะ
เรื่องใหญ่ผู้ชายก็คือแบบ ก็คือแบบก็โมโหก็โมโหแต่ทำอะไรไม่ได้แบบทำอะไรไม่ได้ตบแล้วก็ยังแบบผลักผลักอีกร้ายมาก
เอ้ยแต่ก็ไม่ควรนะเอาจริงๆเผื่อว่าเผื่อว่าใครก็ตามที่แบบบังเอิญดูอยู่นะคะคือเข้าใจเข้าใจน้องหมดเลยว่าเราอาจจะรู้สึกว่าก็ฉันโมโหอะเนอะแต่การไปทำอะไรตรงนั้นปั๊บนึงอะมันไม่ใช่แค่ทำเขาอย่างเดียวนะคะเพื่อว่าคนที่มองเข้ามา
อ่ะจริงๆไม่ควรนะ
มันจะเห็นเราเห็นผู้หญิงอย่างเราทำอะไรแบบเนี้ยบน
ใช่
บี ที เอส ด้วย
จริงๆแล้วก็คือเราก็เป็นคนที่บอกเลิกเขาอยู่ตลอดเวลาว่าไม่ไม่ได้อย่างใจอะไรก็จะ
ใช่
ค่ะ
บอกเลิกบอกเลิกและกรณีแบบนี้บอกเลิกไหม
เหลืออะไรล่ะคะเลิกกันไปเลยเลิกกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเสียงดังโวยวายตัวเขาว่าร้องไห้รู้สึกผิดหนูไม่ไม่ได้แบบไม่ได้เสียใจขนาดนั้นเลยด้วยซ้ำเหมือนแบบ ยิ่งเหมือนแบบคนเราไม่รู้มันแปลกนะคะที่แบบว่าเวลาเหมือนแบบรักมากๆอ่ะเหมือนมีคนนึงให้เราเยอะๆเราจะไม่อยากเอาไม่เอาไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยพยายามจะหนีออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือนี่ก็เลยรู้สึกว่าแบบเออก็เสียใจแต่ไม่ได้ขนาดนั้นไม่เท่าเขาด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
Club Friday Show.